ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้คิดอยากตำส้มนะจ๊ะ ตำส้มบักหุ่งบักหุ่งเหิม สับเอาเด้อจ้ะสับเอาแล้ว ลวกกินกับขนมเส้น อันนี้ก็เป็นไข่ ไข่ไก่บ้านเนาะไข่ไก่บ้านออกมาจากตูดไก่ใหม่ๆเลย แล้วก็มีแคบหมูเนาะจ้ะแล้วก็หนังปลากรอบก็สิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มามากินมาแซ่บนำกันจ้ะมา แม่เอาปลาส้มตำอ่ะ
กินเลยกลิ่นมันหอมอยู่
อืม บักหุ่งเหิมบักหุ่งหวานล่ะ
โอ้แล้ว
อากาศร้อนเอาเข้ามาเนี่ย ร้อนไหม ไข่ อันนี้ไข่ไก่ตัวผู้เห็นไหมล่ะ มันแหลม แหลมเหมือนกันกับท้องแม่มะท้องแม่มานเห็นบ่ คนท้องเวลาท้องแหลมเขาว่าตัวผู้ได้ล่ะ ผู้ชาย <laughs> มันเป็นตัวผู้เป็นผู้ชายนะถ้าว่าท้องแหลมนะถ้าท้องกลมเป็นผู้หญิง ให้ย่าไปชิมดูดิอร่อยไหมไข่ไก่บ้าน
นี่เอาของให้โนอามา เอามาไข่โนอาเนี่ยมันไม่ใช่ช่องฟิตนะ
ก็เปรียบ แนสิให้เบิ่งว่า
นี่ไงของ
อันเนี้ยไข่ตัวแม่
อันนั้นอันนั้นตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้ <laughs> บ่เราหมัวๆเป็นสั่นแหละจักแม่นบ่ดอก อืม ขนมเส้นเหนียวนุ่มมากเลยจ้ะ ตักเอาดิแม่อร่อยนะ
ตักช้อนแค่นี้ตักแค่นี้
อร่อย
เอาเผ็ดๆเอาเผ็ดๆมาเยอะๆพอแล้ว
เผ็ด เคาะเด็ไข่อะ
พอกินไม่หมด เออ
น้องอาไปไหน อยู่กับกาฟิวอะ
ไปแช่กาฟิว
<coughs> อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมื้อนี้ร้อนอีหลีร้อนแฮง
อืม
เอาใส่ไปแช่ช่องฟิตมา
อืม
ขนมเส้นเหนียวนุ่มมากมาก
อืม โอ้
อือหือ โชว์หน่อย โชว์ไข่หน่อย
อืม
เป็นไงข้างใน
อื้อหือ
ข้างในเป็นไงสีอะไร
เหลืองมากเลยอ่ะ ไก่เลี้ยงก็เป็นจั่งซี้แหละเลี้ยงข้าวโพดเนาะ
มันน่ากินไหม
ผู้บางคนเพิ่นบ่กินไหนเพิ่นว่าคาว
เข้าไหม
หึ แต่ว่าวิตามินนี่หลายมากเลยแหละ
ปลอด
ปลอดสารพิษ ไก่ตลาดนี่เขาจักสีดสารเร่งอีหยังแน่เนาะ อันนี้คือเหลืองข้าวโพด ธรรมชาติมาก ใส่ใบตองห่อกินแล้วมันรู้สึกว่า มันแซ่บขึ้นมันมีอรรถรสในการกินนะจ๊ะ คำใหญ่ๆเลยเด้อจ้ะมื้อนี้
โอ้โห
อืม แคบหมู บ่ได้กินมาหลายมื้อแล้วส้มตำ อือหือ
ยุงกัด
กินซุมื้อก็ได้เด้ขนมเส้นนี่ เหนียวนุ่ม หืมงึดไหม ไข่แดงแบบทะลักเลยอ่ะ ดูดิ
ไข่แดงเยอะ
เยอะมาก
ไข่ขาวนี่เลย
ไข่ขาวบางเฉียบเลย สีออกสมเลยอ่ะเหลืองจนสมอ่ะ อืมเห็นบ่ เบิ่งจากการดึงเห็นบ่พี่น้อง เหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ ขับโมโอ เป็นไรวันนี้ อันนี้เป็นปลาปลากรอบทอดมันสิมีรสชาติเผ็ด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 ๆนะจ๊ะ ว่าไงลูก
กินน้
เอามากินได้เลย
น้ำเย็นเลยนะ ไม่เชื่อทีใช่ไหม อืม เปล่า
ยุงกันไล่หลาย
เป็นเมียทีไหม ไม่ใช่
ำไม่น้ำในถังหน้าบ้านหมดแล้วนะ
เหรอ
เด่งแมว
มันเหนียวนุ่ม หืม ยุงดอกหญ้า ถ้าครบ สามพัน ซับแล้วเอาไว้ติดตามนะจ๊ะว่านกสิฉลองอีหยัง
กินหมาตัวนึง
ทางเดียว ปวดขา โตกระเตียบหด หืม กรอบ หนังปลากรอบแซ่บเลยจ้ะ อื้อหือ เหนียวนุ่มมาก เผ็ดเผ็ด อือหือ เผ็ด เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่นะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ราตรีฝันดีทุกๆท่านนะจ๊ะเนาะเผ็ดมากเลย บ๊ายบาย